หมายนี้
ก็สวัสดีนักศึกษา AU ทุกคนนะครับ
แดงบวก 7 นิวตันยกกำลังสองความหมายก็คือนิวตัน
ในบทที่ 1 นะครับตอนนี้อาจารย์ก็ได้ทำการถ่ายทำนะครับ
คูณกันสองครั้ง
ในส่วนของบทที่ 1คลิปที่2เพื่อเพิ่มความรู้ความเข้าใจให้กับนักศึกษานะครับ
กำลังสองหายไปแล้วถ้าเขียนอย่างนี้กำลังสองคงไม่มี ถ้าเขียนอย่างนี้กำลังสองคงไม่มี
เดี๋ยวเรามาดูใน เรื่องของสัญลักษณ์
นะครับ
ความปลอดภัย
ส่วนเครื่องหมาย square root ดูกัน
นะครับ จากถ้าเรื่องสัญลักษณ์จบแล้วนะครับ
ดูแพ้สัญญาณนี้
ก็ จะอาจารย์ก็ขอแจกแจงในส่วนของนะครับ
ถ้าใช้ยาตัว square root
classwork ครั้งที่
เครื่องหมายเท่ากับดูมาคูณได้มาก็ดูมา
1ที่จะเป็นใบงานให้กับนักศึกษาท้ายบท ในกรณีที่นักศึกษายังไม่มีหนังสือนะครับ
5คูณ 5 ได้เท่าไหร่นักเรียน
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ
5 คูณ5 ได้ ตั้งคูณตั้งเราจะให้เลขตั้งคูณตั้งคูณกันได้ เช่นเดียวกันตั้งคูณตั้งการต้อง กันก็คือ1บวก1ก็คือกลายเป็น เครื่องหมาย7คูณ7ได้49ตั้งคูณตั้งก็ได้ แต่ คูณมา ลงมา หมายอะไร ก่อน เอาที่เอาตัวเลขบวกตัวเลขตัวหนังสือ คูณมาเลยเป็นตั้งตัวสอง คูณกันมันกำลังมาลงกันแต่นี่บวกมันบวกกันมาลง แล้วก็ดึงมาแค่ตัวมันเดียวนะครับข้างในบวกกัน
ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายห้ามทั้งหมดนะครับ
9 5 14 8 4ทบ1 4 5 6 7 74ทวนอีกครั้งถูกไหม9 7 1 2 3 4 4ทบ1 4 5 6 7 ก็74ถูกต้องเครื่องหมาย square root ทีเนี้ยแค่พอจะเริ่มได้แล้วอะไรคูณกันสองครั้งได้74เราจะอ่อนมาที่ตัดกดเลยเครื่องคิดเลขนะครับกดเลย square root 74 เท่ากับ 8.0 square root คูณมาสองได้ 8.60 8.60 ความหมาย
ในส่วนตรงนี้นักศึกษาจะเห็นว่านะครับจะเป็นเครื่องหมายในกรณีเป็นเครื่องหมายห้ามนะครับพื้นที่สีขาวนะครับ ตัววงกลมเป็นสีแดงนะครับ มีตัวกากบาทไขว้นะครับ สีแดงแล้วก็สัญลักษณ์รูปภาพจะเป็นสีดำนะครับ ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะขอข้ามเลยนะครับ ต่อไปเครื่องหมายตัวต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องหมายระวังอันตรายต่างๆนะครับ หรือเป็นการเตือนนะครับ พื้นที่นะครับก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับ จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ ตัวสามเหลี่ยมก็จะเป็นสีดำนะครับ รูปภาพก็จะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นเครื่องหมายระวังต่างๆนะครับ นี่จะเป็นเครื่องหมายในส่วนของเครื่องหมายเตือนระวังอันตรายต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามเลยนะครับ เราจะมาดูนะครับ เครื่องหมายตัวต่อไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นนะครับเป็นในส่วนของพื้นที่ภาวะความปลอดภัยต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นสีเขียวนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์รูปภาพก็จะเป็นสีขาวนะครับ ถ้านักศึกษาดูนะครับ พื้นที่สีเขียวจะทำให้เราดูหรือว่ารู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือพื้นที่ความปลอดภัยนะครับต่างๆ ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะขอข้ามเลยนะครับ ต่อไปนะครับ นี่คือนะครับ เป็นอะไรครับนักศึกษานะครับ ก็จะเป็นพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับ คือบังคับให้ใช้นะครับ เป็นการบังคับให้เราต้องทำอะไรบ้างครับ เดี๋ยวขอกรอไปก่อนเนาะ ครับ ป้ายบังคับสีน้ำเงินนะครับ ป้ายบังคับสีน้ำเงิน บังคับว่าต้องใส่อะไรบ้างรองเท้าบูทนะครับ ต้องสวมแว่นตาต้องสวมถุงมือนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันเลย โอเคครับเบื้องต้นนะครับที่นักศึกษาได้ดูนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมายต่างๆ ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายห้าม เครื่องหมายเตือนนะครับ เครื่องหมายแสดงภาวะความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ อาจารย์จะให้นักศึกษาดูในส่วนของนะครับ กิจกรรมท้ายบทหรือแบบฝึกหัดท้ายบท classwork นะครับ เรามาดูนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับว่าตอนนี้เราเรียนหรืออาจารย์ได้นำเสนอในส่วนของบทเรียนบทที่1นะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัยทั่วไปนะครับ ตอนนี้นักศึกษามีสมุดหรือเปล่าครับ ถ้ามีสมุดหรือใช้สมุดเก่านะครับนักศึกษาก็ใช้ด้านหลังนะครับ แต่ถ้าใครมีสมุดเล่มใหม่ก็ใช้เล่มใหม่เลยนะครับ ก็เขียนไปเลยครับ classwork นะครับ classwork 1นะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยทั่วไปนะครับคำสั่ง จงทำเครื่องหมายกากบาทนะครับ ลงหน้าข้อที่ถูกที่สุดนักศึกษาก็เขียนโจทย์นะครับ เขียนโจทย์เช่นข้อหนึ่งสาเหตุของการเกิดอันตรายในขณะปฏิบัติงานคืออะไรนักศึกษาก็เขียนโจทย์เสร็จแล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้อง เช่น คำตอบบอกว่าอะไรครับ เกิดจาก สมมติขอไข่นะครับคำตอบขอไข่ผู้ปฏิบัติงานไม่ปฏิบัติตามกฎนะครับนักศึกษาเลือกข้อ2นักศึกษาก็ใส่ขอไข่ผู้ปฏิบัติงานไม่ปฏิบัติตามกฎแล้วนักศึกษาก็ทำข้อที่2ต่อเลยนะครับ ในตัว classwork ของอาจารย์ก็มีทั้งหมดประมาณ10ข้อด้วยกันนะครับนี่คือในส่วนของ classwork ที่1สิ่งที่พายาทิโนต้องการนะครับไม่ใช่ว่าความถูกต้องหรืออะไรในการเขียน classwork แต่เป็นการเขียนที่มีระเบียบนะครับไม่ว่าจะเป็นการขีดเส้นนะครับขีดเส้นเขียนวันที่นะครับนักศึกษาจะเขียนวันที่เท่าไหร่ก็ได้ครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับกรณีขีดเส้น กรณีเขียนเสร็จทำเสร็จก็ขีดเส้นนะครับแล้วก็เขียนอัตลักษณ์ประจำสาขาช่างยนต์1จุดนะครับ ส่งนะครับ ตอนนี้นะครับเรายังไม่สามารถส่งสมุดให้อาจารย์ได้นักศึกษาก็นะครับ เดี๋ยวในกลุ่มห้องของเราเราก็จะสร้างอัลบั้มที่1นะครับ เขียนว่า classwork 1นะครับ เรื่องความปลอดภัยทั่วไปนะครับ แล้วก็นักศึกษาก็หยอดรูปภาพนะครับ ที่นักศึกษาได้ทำในส่วนของ classwork ที่1ลืมไปนะครับกรณีนักศึกษา เขียนเสร็จนะครับทำเสร็จให้นักศึกษาเขียนชื่อตัวบรรจงนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของตัวเส้นบรรทัดนะครับ เช่นนาย Chanont Thepkam ห้อง AU 101 สมมุตินะครับ เพื่อให้ในการตรวจของอาจารย์จะได้ตรวจง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ classwork ที่1นะครับ เพื่อจะเป็นคะแนนเก็บให้นักศึกษาในกรณีเราเรียนบทที่1นะครับ แล้วเราจะมาเจอกันอีกครั้งในการเรียนบทที่ 2 ในสัปดาห์หน้าเกี่ยวกับเครื่องมือทั่วไปนะครับ วันนี้นะครับก็ขอนำเสนอนะครับ ทั้งคลิปตัวที่ 1 แล้วก็คลิปตัวที่ 2 ให้กับนักศึกษาเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดนักศึกษาก็สามารถถามในกลุ่มไลน์นะครับ หรือทักอาจารย์โดยตรงก็ได้นะครับสำหรับอาจารย์นะครับ ชานนท์ก็ขอจบนะครับ การเสนอและการสอนรายวิชางานฝึกฝีมือในบทเรียนบทที่1นะครับ เรื่องความปลอดภัยทั่วไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน